ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านหลายคนคงจะกำลังเจอกับปัญหาที่ยิ่งใหญ่หรือมันประดังเข้ามาเรื่อยๆในชีวิตนะอาตมาขอให้โยมได้มีคำนี้ไว้ในใจนะแล้วก็ท่องไว้ในใจเลยนะว่า อุปสรรคคือยาวิเศษญาติโยมให้เป็นแบบนี้ ให้มองว่าอุปสรรคคือยาวิเศษให้พลิกวิกฤตเป็นโอกาส ยาวิเศษตัวนี้ชื่อว่าอุปสรรค อุปสรรคนี้จะทำให้เรานั้นได้ยายกศักยภาพชีวิต ถ้าเราไม่มีอุปสรรคหรอตัวเราก็นอนอยู่อย่างนั้นตัวเราก็นั่งอยู่งั้น ตัวเราก็อยู่กับที่อยู่งั้นแต่ถ้าเรามีอุปสรรคเมื่อไหร่แล้วเราก็มันจะได้เริ่มแหละ ใช้สมาธิและตั้งมั่นใจก่อนจดจ่อก่อนใช้สติแล้วนะรู้ระวังระลึกรู้แล้วใช้ปัญญาและวิเคราะห์แก้ไขแล้วก็จดจ่อด้วยสมาธิตั้งมั่นในตรงนั้นแหละ แล้วก็แก้ไขมันได้อย่างดีถ้าเราไม่มีอุปสรรคแล้วก็มันจะมีอะไรมายกให้เราเดินมายกให้เราแก้ไขมายกให้เรานั้นใช้ปัญญาไม่มีแต่ถ้ามีอุปสรรคมันผลักดันเราหน้าดูนะหนึ่งแล้วนะโยมนะยาวิเศษหนึ่งนะ สองคืออุปสรรคเนี่ยมันทำให้เราเกิดยาขยายความอดทนโยมนะมันจะยกความอดทนตัวเราขึ้นมา จากแต่ก่อนเนี่ยที่เรานั้นโอ้โหอดทนนิดหน่อยแต่ถ้าเกิดใจเราสู้เนี่ยอุปสรรคมันมาปุ๊บเนี่ยนะมันจะขยายความอดทนขึ้นไปอีกขยายความอดทนขึ้นไปนะในร้ายมีดีนะในดีก็มีร้ายแต่ในร้ายก็มีดีเหมือนกันดังนั้นแล้วเราจะอดทนค่อยๆดูในอุปสรรคต่างๆว่ามันมีอะไรบ้างแล้วเราค่อยๆแก้มันไปนะจงยิ้มรับกับอุปสรรคที่มันเข้ามาเพราะทุกคนจะต้องเจอโยมนะขยายความอดทนสู้เข้าไปสู้เข้าไปสู้เข้าไปนี่จะกลายเป็นยาวิเศษในชีวิตและสุดท้ายอุปสรรคนั้นจะต้องใช้ยาชูใจโยม ยาชูใจนี้ได้จากการทำสมาธินะโยมนะยาชูใจนี้จะทำให้เราลุกขึ้นแล้วฮึดสู้โยมในอุปสรรคนั้นๆว่า เราเนี่ยจะต้องเจอมันอยู่ตลอดเวลาหนีไม่พ้นในอุปสรรคต่างๆมันจะต้องมาวันนี้จะเป็นแบบนี้พรุ่งนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งมันจะมีหลายแบบจนเราคาดไม่ถึงจนเราจะต้องลุกขึ้นมาใช้ปัญญาอยู่ตลอดเวลาดังนั้นแล้วอุปสรรคทำให้เรานั้นอัปเกรดชีวิตจิตใจได้เป็นอย่างดีถ้าเราลุกขึ้นสู้มันอย่าหนีมันจงยิ้มรับมันจงมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วเราแก้ระมัดระวังไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกและทำให้มันดีขึ้นเป็นสิ่งที่ฝึกฝนชีวิตสมาธิจะเป็นยาชูใจเป็นยากำลังใจอย่างดีที่สุดนะจะขยายศักยภาพความอดทนความตั้งใจความตั้งมั่นสติปัญญาได้เป็นอย่างดีนะญาติโยมดังนั้นแล้วสมาธิขับเคลื่อนไปก่อนทำทุกๆวันไปก่อนทำให้เรานั้นมองว่าวิกฤตมันยังมีโอกาสในร้ายมันยังมีดีนะในอุปสรรคมันยังมีอะไรดีๆให้เราได้พัฒนาชีวิตสมาธิพาเราไปสู่ความสำเร็จพาเราผ่านพ้นปัญหาไปได้สมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร